นิทานชาดกเรื่อง อรรถกถาเกสวชาดกว่าด้วย ความคุ้นเคยเป็นรสอันยอดเยี่ยม ณ พระวิหารเชตวัน พระพุทธเจ้าทรงปรารภเรื่องโภชนาของผู้คุ้นเคยกัน จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ โดยมีคำเริ่มต้นว่า มนุสสินทัง ชหิตวานะ ครั้งนั้น ในเรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้จัดภัตตาหารถวายพระภิกษุ 500 รูปเป็นประจำทุกวัน บ้านของเศรษฐีจึงเสมือนบ่อน้ำทิพย์ของเหล่าพระภิกษุสงฆ์ ผ้ากาสาวะสีเหลืองทองแลดูเรืองรอง พวกฤๅษีและนักพรตผู้แสวงบุญ ต่างคลาคล่ำไม่ขาดสาย อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จประพาสพระนคร ทอดพระเนตรเห็นเหล่าพระภิกษุสงฆ์มากมายในนิเวศของเศรษฐี จึงดำริว่า แม้เราก็ควรตั้งภัตตาหารประจำสำหรับภิกษุ 500 รูปเช่นกัน แล้วเสด็จไปยังพระวิหาร กราบทูลพระพุทธเจ้า แล้วเริ่มจัดถวายภัตตาหารเป็นประจำในพระราชนิเวศตั้งแต่นั้นมา โภชนาที่ถวายเป็นข้าวสาลีหอมกรุ่น เก็บไว้ถึง 3 ปี สมบูรณ์ด้วยรสชาติ แต่ภัตตาหารถูกจัดถวายผ่านข้าหลวง โดยมิได้มีใครยื่นด้วยมือตนเองด้วยความคุ้นเคยกัน หรือด้วยใจรัก ฉะนั้น แม้ภัตตาหารจะเลิศล้ำเพียงใด ภิกษุทั้งหลายก็หาได้ฉันด้วยความเบิกบานไม่